สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ วันนี้เราขอคุยกับพี่ไทกรพลสุวรรณนะครับ สวัสดีครับ พี่ไทกรครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกร
ครับ วันนี้พี่ไทกรบอกว่าเราจะคุยกันเรื่องประเทศเราเข้าสู่หายนะแล้วจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนพิธีกร ท่านนายกอาการหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คือเราจะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี ถ้าเราไม่เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเนี่ยสถานการณ์ของประเทศมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ คือต้อง
อืม
อธิบายให้ท่านพิธีกรและก็ท่านผู้ฟังทราบนะครับ
ครับ
ตั้งแต่มีประเทศไทยมา ไม่มีสถานการณ์ของประเทศยุคไหนจะถูกนานาชาติกดดันมากขนาดนี้ คำว่านานาชาติกดดันก็คือการดำเนินนโยบายการต่างประเทศที่ผิดพลาด
อืม
ในกรณีที่พี่น้องประชาชนก็ทราบดีอยู่แล้ว
อืม
ในเรื่องของชาว มุสลิมเติร์กอุยกูร์นี่แหละเป็นการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดของรัฐบาลแพทองธาร
ครับ อือฮึ
การดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดนี้ทำให้สหประชาชาติ ประณามประเทศไทย ประณามรัฐบาลไทย สหภาพยุโรป ประณามประเทศไทย ประณามรัฐบาลไทยถึงขนาดเอาเรื่องของประเทศไทยเนี่ย ไปเข้าที่ประชุมสภายุโรป ซึ่งมีตัวแทนสมาชิก 27 ชาตินะครับเลือกตั้งกันไปเป็นสมาชิกสภาตัวแทนของประเทศต่างๆลงมติ 482 เสียง ให้ประณาม ประเทศไทยในกรณีนี้
อืม
หนักไปกว่านั้นอีกก็คือ กระทรวงต่างประเทศสหรัฐโดยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ ออกมาตรการคว่ำบาตรและเรื่องแรกที่เขาทำก็คือ ไม่ให้ เจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ไทยนะครับ พร้อมครอบครัวนะเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกา
ครับ
และหนึ่งในเจ้าหน้าที่ไทยนั้นก็คือนายกรัฐมนตรียิ่งนายกรัฐมนตรีแพทองธารนั้น พร้อมครอบครัวนะครับเดินทางเข้าไม่ได้เพราะเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในการทำเรื่องนี้และแกก็ไปรับ
อืม
กับสื่อมวลชนเองว่า ตอนไปเยือนจีนแกไปเจรจาเรื่องนี้ กับ นายกจีนและก็รัฐมนตรีความมั่นคงของจีนก็จึงออกมาเป็นเรื่องที่ดำเนินการแล้วก็มันสร้างผลกระทบ ทำไมผมถึงบอกว่ามันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี
อืม
ในสายตานานาชาติขณะนี้เนี่ย เราเนี่ยตกอยู่ในภาวะเสียเปรียบ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ การค้าระหว่างไทยกับจีน การค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาผมเปรียบเทียบแค่สองชาติไม่ต้องเปรียบเทียบสหภาพยุโรปนะ
อะฮะ
การค้าระหว่างไทยกับจีนที่มีการค้าขายกันเนี่ยเราก็คือประเทศไทยของเราเนี่ยขาดดุลการค้ากับจีน ปี 2567 ตัวเลขล่าสุดปีที่แล้วเนี่ยเราขาดดุลการค้าก็คือไปค้าขายแล้วขาดทุนนะ 1,620,000 ล้านบาท
โอ้โฮ
1.6 ล้านล้าน เราขาดดุลให้กับจีน
เกือบ
หันมามอง
เกือบครึ่งหนึ่ง เกือบครึ่งหนึ่งของงบประมาณของงบประมาณเราเลยอะ
เกือบครึ่งหนึ่งก็ ใช่ครับ ทีนี้หันมามองการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา เราได้ดุลการค้าสหรัฐอเมริกานะครับ คือไปค้าขายเราส่งสินค้าไปขายได้มากกว่าที่เรานำเข้ามา เราได้ดุลการค้าสหรัฐอเมริกาเนี่ย1,200,000 ล้านบาท
อืม
ตัวเลขเปรียบเทียบสองตัวเลขนี้มันทำให้เห็นหายนะเบื้องหน้าว่าถ้า นายกรัฐมนตรียังชื่อแพทองธารเราจะสูญเสียการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐเราจะสูญเสียการค้าระหว่างไทยกับยุโรป เราจะเหลือเฉพาะการค้าระหว่างไทยกับจีน ซึ่งเราขาดดุลการค้า 1.6 ล้านล้าน แต่ฝั่งยุโรปเราได้ดุลการค้าหลายแสนล้าน ยกตัวอย่างสหรัฐอเมริกาตัวเลขที่ชัดเจนล่าสุดปีที่แล้วเนี่ย 1.2 ล้านล้านบาทเราได้กำไรเขา
อืม
เรากำลังทำลายตรงนี้ โดยที่นายกรัฐมนตรีไม่สามารถจะเจรจาแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ที่คุณทักษิณชินวัตรบอกว่าถ้าผมไม่ตกใจ ประชาชนคนไทยก็ไม่ต้องตกใจตามนั่นเป็นการพูดลักษณะที่มองพี่น้องประชาชนคนไทยกินหญ้านะ
เฮ้ย
<laughs> เราไม่ได้กินหญ้านะเราเห็นตัวเลขนี่ครับ
อืม
ความหมายของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาที่เขาไม่ให้เจ้าหน้าที่ไทยมีทั้งหมด36คนนะครับพร้อมครอบครัวหนึ่งในนั้นก็คือนายกแพทองธารภูมิธรรมเวชยชัย ทวีสอดส่องแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศ มาริสนี่4คนเนี่ยอยู่ในกรณีนี้เลยยังมีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติยังมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจตม.อยู่ในนี้ทั้งหมด36คน36คนที่เข้าสหรัฐไม่ได้หมายความว่าไงครับหมายความว่าสหรัฐอเมริกาปิดประตูเจรจาเขาไม่ต้องการจะคุยกับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธาร แล้วจะส่งใครไปเจรจา
อู้
ก็เขาไม่ให้เข้าประเทศ
แล้วเขาจะปิดประตู อืม
เขาไม่ให้เข้าประเทศ
แล้วเขาจะปิดประตูนานไหมปิดประตูนานไหมฮะ
ก็นานจนกว่าเราจะมีรัฐบาลใหม่
อ้าว
แล้วจะเอานายกรัฐมนตรีแพทองธารไปเจรจากับเขาถ้าเขาบอกเอาถ้าอย่างนั้นคุณจะต้องให้เราตั้งฐานทัพ ใน ประเทศไทยคุณจะต้องแบ่งส่วนหนึ่งของอู่ตะเภาให้ คือความเสียเปรียบก็คือนายกรัฐมนตรีถูกสหรัฐอเมริกา ห้ามเดินทางเข้าสหรัฐ ถ้านายกรัฐมนตรีต้องการจะ ปลดล็อกตรงนี้ ก็ต้องไปยอมเขานี่ ดังนั้นการที่จะแก้ปัญหานี้ได้มีอย่างเดียวคือจะต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องมีรัฐบาลใหม่ไปเจรจากับเขาเพราะรัฐบาลนี้เขาปิดประตูใส่แล้วไปเจรจาก็เสียเปรียบเขาไหนจะต้องเรื่อง ผมกลัวเรื่องเดียวแหละเรื่องของการตั้งฐานทัพ เรื่องของการเคลื่อนกองกำลังซึ่งขณะนี้นี่ รัฐบาลที่แล้วนี่ ก็คือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย เอาไทยนี่ไปอยู่ในประเทศภาคีอินโดแปซิฟิก ประเทศภาคีอินโดแปซิฟิกตามการแถลงของประธานาธิบดีโจไบเดน มีวัตถุประสงค์เดียวของประเทศภาคีนี้ก็คือต่อต้านการขยายอิทธิพลของจีน และแกก็ประกาศชื่อเลยว่ามีประเทศไหนบ้างในเอเชียที่เข้าร่วม 1. ญี่ปุ่น 2. เกาหลีใต้ 3. ออสเตรเลีย 4. ฟิลิปปินส์ 5. ไทย แล้วก็มีไต้หวันด้วยเนี่ย5ชาตินี้เนี่ยที่มีภารกิจในการที่จะต่อต้านการขยาย อิทธิพลของจีน
ทำไมลุงตู่ไปเซ็นตรงนั้นนะฮะ พอจะบอกเหตุผลได้ไหมฮะ
ก็มีการตำหนิ กันมากมายเรื่องนี้ว่าทำไมจะต้องเอาประเทศไทยดิเข้าไปร่วมกับสหรัฐเพื่อต่อต้านจีนเพราะว่านโยบายของสหรัฐก็คือการกลับเข้ามามีอิทธิพล ในเอเชียอีกครั้งหนึ่ง back to Asia แต่พอเปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยแทนที่จะเอาประเทศไทยเนี่ยถอยออกจากการเดินตามหรือเป็นลูกสมุนสหรัฐที่นี้ถอยออกมาเป็นกลางนะอยู่เป็นกลางไม่นะครับตอนนี้รัฐบาลเพื่อไทย เลิก ไม่ยอมเป็นลูกสมุนของสหรัฐแล้วเอาไทยไปเป็นลูกสมุนจีนแทนเห็นไหมนี่คือการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดไงคือจากซ้ายแล้วไปขวาเลย จากเป็น ประเทศที่ต้องเดินตามการชี้นำของสหรัฐในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ เรื่องประเทศภาคีอินโดแปซิฟิกพอเปลี่ยนเป็นเพื่อไทยเพื่อไทยไม่เอาแล้วกับสหรัฐตอนนี้ไปเดินตามจีนเลยที่นี่เห็นไหมครับ สหรัฐก็ต้องบีบเราสิ วิธีการก็คือเราต้องถอยออกมา แล้วมาอยู่ตรงกลางเหมือนที่อินเดียทำแต่ก่อนอินเดียเนี่ยถูกเชิญเข้าร่วมประเทศกลุ่มคอสที่มีนโยบายในการต่อต้านจีนเหมือนกันอินเดียเห็นว่าไม่มีประโยชน์ที่จะต่อต้านจีนอินเดียประกาศยกเลิกไม่เข้าร่วมกลุ่มประเทศคอสเลย เราต้องทำอย่างนั้นครับเราต้องถอยออกมาเราต้องยืนอยู่ตรงกลางระหว่างมหาอำนาจเราจะไป take side ข้างใดข้างหนึ่งเราก็ตายสิครับนี่ไง จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะต้องเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ในการเจรจากับฝั่งมหาอำนาจตะวันตกได้แล้ว
แล้วจะเปลี่ยนยังไงอะครับ
เปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนหลังการอภิปรายนี่แหละ ซึ่งผมก็มองดูนะครับว่าสัญญาณที่ผมได้รับมาเนี่ย ไอ้สิ่งที่คุณพ่อของนายกรัฐมนตรีพูดเนี่ยผมว่าไม่เป็นจริงแล้วล่ะ วันนี้ตระกูลชินวัตรทักษิณชินวัตรแพทองธารชินวัตรก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง จะไปหาอิทธิฤทธิ์ จะไปหา เรื่องที่มันอยู่เหนือความคาดหมายมาช่วยตัวเองเนี่ยไม่ได้แล้วผมดูสถานการณ์เป็นอย่างนั้นนะดังนั้นเนี่ยการอภิปรายไม่ไว้วางใจเที่ยวนี้มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงต้องให้คนที่ เขาเนี่ย ดูแลเรื่องความมั่นคงเนี่ยต้องย้ำนะครับย้ำว่า สิ่งที่ รัฐบาลกำลังเดินหน้าไป มันทำให้ประเทศของเราเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะตกเป็นเครื่องมือในการ ต่อสู้กันระหว่างมหาอำนาจสองขั้วนั่นคือมหาอำนาจจีนกับมหาอำนาจ สหรัฐอเมริกา นี่คือสิ่งที่รัฐบาลของแพทองธารเดินยุทธวิธีทางการเมืองที่ผิดพลาดไงครับ นี่ผิดพลาดด้านการต่างประเทศและเสียหายนะครับผลประโยชน์เป็นล้านล้านนะ
เมื่อสักครู่นี้พี่ชัยกรบอกว่า นายกทักษิณเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะพูดอะไรที่มันแบบเพ้อเจ้ออะฮะ
ใช่ เพราะมันไม่เป็นจริง จากการตรวจสอบแล้วไม่เป็นจริงไอ้ที่ท่านพูดทั้งหลายแหล่เนี่ยและพยายามพูดว่าให้คนเข้าใจผิดไปอ้างแบบคลุมเครือเนี่ยตอนนี้ ผมดูแล้วว่าไม่จริงแล้วล่ะ
เขาพูดไปตลอดว่าเขาได้รับไฟเขียวใช่ไหมฮะเขาพูดในประมาณอย่างนั้น
ใช่นั่นแหละ มัน ก็ถ้าไฟเขียวจริงมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ ไฟเขียวจริงคุณก็ต้องทำได้แล้วสิหนึ่งยกทะเลไทยให้เป็นทะเลเขมรต้องทำได้แล้วสิ MOU 44 เพราะประกาศเป็นนโยบายเร่งด่วน2 สัปดาห์หลังจากแพทองธารเป็นนายกต้องไปประชุมที่เวียงจันทร์ แพทองธารไป เจรจากับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตแพทองธารแถลงสำนักข่าวบูมเบิร์กมาออก แพทองธารบอกว่ากลับไปประเทศไทยนี่แหละจะเร่งตั้งคณะกรรมการ JTC Joint Technical Committee เพื่อจะมากำหนดว่าทะเลที่มันมีเขตทับกันเนี่ยมันตรงไหนแล้วก็จะหาประโยชน์ร่วมกันเหมือนที่แพทองธารบอกอะว่าเธอกับฉันตกลงกันไม่ได้ก็มาแบ่งกันไงก็เหมือนที่ทักษิณชินวัตรพูดว่าทะเลไทยไปเกยกับทะเลเขมรตรงไหนที่มันเกยกันก็มาหาผลประโยชน์ร่วมกันซึ่งถ้าได้ไฟเขียวจริงก็ต้องทำได้สิ เพราะเขตแดนของเราเนี่ย ได้ประกาศเขตแดนทางทะเลตามอนุสัญญาเจนีวาว่าด้วยไหลทวีปปี 1958 เป็นพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 วันที่ 18 พฤษภาคม 2516 เราดำเนินการมาตลอด 28 ปีกี่รัฐบาลนะครับท่านพิธีกรตั้งแต่จอมพลถนอมรัฐบาลจอมพลถนอมรัฐบาลของท่านสัญญาธรรมศักดิ์รัฐบาลของท่านคึกฤทธิ์ปราโมชท่านเสนีปราโมชท่าน อะไรองคมนตรีคนนึงอะแล้วมาพลเอกเกียงศักดิ์มาพลเอกเปรมมา พลเอกชาติชายมานายชวนลากยาวมาจนกระทั่งถึงรัฐบาล ชวนสองอ่ะ28 ปีไม่มีใครไป ยกเลิก เส้นเขตแดนทางทะเลของไทยเลยนะ มีรัฐบาลทักษิณปี 44 นี่แหละเป็นนายกรัฐมนตรีเลือกตั้งเดือนมกราตั้งรัฐบาลต้นเดือนกุมภาถัดไปอีก 4 เดือนมิถุนายน 2544 ไปลงนามในข้อตกลง MOU 44 เพื่อจะยกเลิกเส้นเขตแดนนี้ ไงนะ ถ้าไฟเขียวจริงทำได้เหมือนกรณีถ้า เศรษฐาสั่งให้กระทรวงมหาดไทย แก้กฎหมาย3ฉบับ เศรษฐาสั่งเองนะ กฎหมายฉบับที่1พระราชบัญญัติที่ดิน2พระราชบัญญัติทรัพย์อิงสิทธิ์3พระราชบัญญัติอาคารชุด ให้ชาวต่างชาติเช่าที่ดินประเทศไทยได้99ปี ให้ต่างชาติครอบครอง คอนโดมิเนียมได้ 75% ตั้งแต่เศรษฐาสั่งเดือนพฤษภาคม ปี 67 จนป่านนี้กระทรวงมหาดไทยไม่ประชุมเรื่องนี้เลยไม่แก้ ถ้าเขียวจริงต้องทำได้สิหรือบ่อนพนันเสรีนะนี่ ออกเป็นนโยบายเร่งด่วนแล้วทำไมไม่เอาเข้าอนุมัติ ในคณะรัฐมนตรี ก็เพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลบอกว่า ถ้าวันใดก็ตามที่พระราชบัญญัติ สถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยหรือที่พี่น้องประชาชนเรียกว่าสถานบรรลัยครบวงจรเนี่ยเข้าสู่ครม.เมื่อไหร่เนี่ย พรรคร่วมเขาจะ walk out พรรคไหน walk out รู้ไหมครับ ภูมิใจไทย walk out รวมไทยสร้างชาติ walk out ชาติไทยพัฒนา walk out คณะรัฐมนตรีจาก3พรรคนี้เขาจะ walk out เขาไม่ต้องการจะผ่านกฎหมายพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรสถานบรรลัยครบวงจรมีอย่างที่ไหนจะทำให้ประเทศศรีวิไล โดยให้มีบ่อนการพนัน จะทำให้ประเทศไทยเป็นยุคศรีวิไลด้วยการให้พนันออนไลน์ถูกกฎหมายอ้าวมันก็จะเต็มไปด้วยอาชญากรรมลักวิ่งชิงปล้นยาเสพติดค้าประเวณีเต็มประเทศ ถ้ามันมีเรื่องอย่างนี้เต็มประเทศถามว่ามันจะเป็นยุคศรีวิไลได้ยังไง ใช่ไหมมันย้อนแย้ง คุณทักษิณพูดกับสิ่งที่คุณทักษิณทำมันตรงกันข้าม จึงไม่มีใครที่จะไปอุ้มคุณทักษิณต่อหรอกครับเพราะอุ้มไปมันก็เหมือนอุ้มศพอ่ะ ตายแล้วอ่ะเชื้อโรคก็ต้องเข้าเราสิครับ ผมจึงอธิบายอย่างนี้ว่าการอภิปรายครั้งนี้เนี่ยถ้ารอดได้ก็รอด ถ้ารอดไม่ได้ก็ต้องไป และผมก็เห็นเข้าลางด้วยว่า คุณทักษิณก็รู้คุณทักษิณจึงเตรียมไง20 ล้านคะแนนของตนเอง20 ล้านคะแนนจากไหน แจกเงิน
ใช่ไหมฮะ
10,000 แรกเนี่ย14 ล้าน5แสนคน ล็อตแรกนะครับ14 ล้านล็อตที่2แจกอีก3 ล้าน5แสนคนรวมแล้ว เป็น18 ล้านล็อตที่3นี่วัยรุ่น16 ปีถึง20อีกประมาณ3 ล้าน เขาคำนวณเสียงเนี่ยประมาณ20 ล้านเสียงและจะให้ผู้สมัครสสของเขาเนี่ยเดินไปหาเสียงตามคนที่ได้เงินเนี่ย เขานี่นะเอายกตัวอย่างจังหวัดหนึ่งใกล้บ้านผมไปพิมพ์รายชื่อ
อืม
ของคนที่ได้รับแจกเงิน จังหวัดนั้นเนี่ยอย่างจังหวัดเอามหาสารคามไม่ปิดบังอ่ะ 300,000 กว่ารายชื่อ 310,000 รายชื่อเอา 310,000 รายชื่อ อยู่อำเภอไหนสมมติอยู่อำเภอบรบือก็เอารายชื่อนั้นไปให้สสในเขตนั้นอยู่อำเภอวาปีก็เอารายชื่อนั้นไปให้สสเขตนั้น เพื่อให้สสเดินไปหาเสียงกับคนพวกนี้บอกว่าเห็นไหมเพราะรัฐบาลเพื่อไทย ท่านจึงได้เงิน 10,000 พ่อใหญ่ได้เงินหมื่น คุณป้าได้เงินหมื่น ลูกเด็กเล็กแดงได้เงินหมื่นเพราะรัฐบาลเพื่อไทยนะครั้งหน้าต้องเลือกพรรคเพื่อไทยนี่เขากำลังหาเสียงกันแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่จังหวัดมหาสารคามจังหวัดเดียวนะขอนแก่นก็ทำอย่างนี้ด้วย เขาเรียกว่าลายแทง ท่านพิธีกรเข้าใจไหมลายแทงรู้ว่าใครได้รับเงิน 10,000 แยกออกมาเป็นอำเภออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมีใครอำเภอน้ำพองมีใครอำเภอกระนวนมีใครอำเภอชุมแพมีใครบ้านไผ่มีใครเอานี่ไปให้ผู้สมัครสสในเขตนั้นทั้งคนที่เป็นสสแล้วทั้งคนที่จะสมัครสสให้ไปหาเสียงกับพวกนี้เดินไปพบคนพวกนี้เดี๋ยวนี้กำลังทำกันอยู่
แสดงว่าที่คนเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่านโยบายแจกเงินของคุณทักษิณเนี่ย เป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าอันนี้มันชัดๆเลยอ่ะมันตรงกับที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์
ก็แน่ครับมัน ไม่ใช่อย่างมันไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจ มันคือการเอาเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนเอาเงินของท่านพิธีกรด้วยนี่ถูกหักภาษี <laughs> ทุกเดือนอยู่แล้วรายปีก็ต้องจ่ายเอาเงินของท่านนั่นแหละไปซื้อเสียงล่วงหน้า
กกต.ทำอะไรอยู่อะฮะก็ต้องถามว่ากกต.ทำอะไร
แล้วกกต.นี่มันไม่ใช่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะ สมัยก่อนตอนที่ไปจัดการกกต.ที่เอากกต.ไปติดคุกเนี่ยเขาย่อกกต.ว่าแก๊งกวนตีนคือไม่ทำอะไรสักอย่างไง <laughs> กกต.นี่แก๊งกวนตีนเนี่ยนี่ไปติดคุกแล้วนี่ชุดนี้ก็จะติดคุกอีกนี่
คือปัญหาของกกต.คือตั้งแต่หนึ่งให้พรรคประชาชนหาเสียงโดยการเกี่ยวกับเรื่อง112ปล่อยให้พรรคเพื่อไทยหาเสียงด้วยการแจก 10,000 บาทพรรคประชาชนแจก 3,000 บาทเรื่องหัวสวอันนี้กกต.นี่มันควรจะต้องเปลี่ยนก่อนไหมฮะ พี่ไตรกร
คือมัน ไม่มีประโยชน์เลยเราต้องเสียเงินให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะปีหนึ่งเกือบ 4,000 ล้านนะ แล้วการเลือกตั้งไม่มีคนถูกจับเรื่องซื้อเสียงเลยผมนี่เอาเรื่องการซื้อเสียงทั้งถ่ายคลิป ถ่ายอะไรเวลาผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.ไปปราศัยแล้วเขาแจกเงิน เอาไปร้องเรื่องนี้ดังทั่วประเทศ กลายเป็นว่ากกต.บอกว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเงินนั้นเป็นเงินของผู้สมัครหรือไม่เอ้า <laughs> ไม่พิสูจน์เนี่ยก็ผู้สมัครมันปราศัยอยู่ข้างหน้าแล้วลูกน้องมันแจกเงินอยู่ข้างหลังไปถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกว่าเบอร์นี้แหละมาแจกเงินมาจ่ายเงินให้กับวัด300แล้วก็เอาคนมาแล้วก็แจกค่ามาฟัง ก็ทั้งภาพทั้งเสียงบอกว่าไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าเงินที่จ่ายไปเป็นเงินของผู้สมัครเอามันจะไปเอาออกจากกระเป๋าผู้สมัครได้ยังไงมันก็ให้ทีมงานไปแจกสิเนี่ยผมว่ามันโอ้โหมัน ไม่น่าจะมีอยู่หรอกกกต.มันเปลืองงบประมาณเนี่ย
ถ้าสุดท้ายแล้ว การซักฟอกครั้งนี้นายกยังอยู่ต่อเนี่ยประชาชนเราก็ต้องทำยังไงมั้งฮะถึงจะกับนายกคนนี้ต้องอดทนกันต่อใช่ไหมครับ อันนี้ถามสำหรับคนที่ไม่ชอบนายกอะฮะ
ท่าน คืออย่างนี้ มันก็จะมีการ กดดันให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอยู่แต่จะสำเร็จหรือไม่ ก็ยังไม่รู้เพราะว่านักการเมืองของประเทศเราเนี่ยมันเป็นประเภทหน้าด้านนะคือมันไม่มีเหมือน เหมือนเกาหลี ไม่เหมือนญี่ปุ่นไม่มีในประเทศไทยแน่นอนเพราะเรานี่ด้านอยู่แล้วอย่างที่สองนะ ถ้า นายกรัฐมนตรีสามารถเปลี่ยนตลาดสดเป็นป่าช้าได้เหมือนทุกวันนี้เนี่ย ไม่ต้องห่วงครับว่า ความเดือดร้อนมันจะกลายไป เต็มไป แผ่นดินทุกหย่อมหญ้าเดือดร้อนหมดเพราะมีความสามารถเปลี่ยนตลาดสดที่เคยคึกคัก ให้เงียบเหงากลายเป็นป่าช้าได้นี่มีความสามารถที่สุดแล้วนายกรัฐมนตรีท่านนี้
โอเควันนี้ขอขอบคุณพี่ไตรกรนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าพี่ไตรกรนี้เข้าใจพูดนะฮะเราเคยได้ยินสมัยของรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีชาติชายชุนหวันฮะเขาเปลี่ยนสนามรบไปเป็นสนามการค้านะฮะอันนี้ท่านนายกอุ๊งอิ๊งมานโยบายสวนทางกับท่านนายกชาติชายนะครับเปลี่ยนตลาดสดเป็นป่าช้านะครับ ก็หวังว่าคนที่เป็นแม่ค้าแม่ขายคงจะต้องออกเสียงนะครับว่าเราจะ ให้นายกอุ๊งอิ๊งยังเป็นนายกต่อหรือถ้านายกอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกต่อนายกต้องทำยังไง นายกไม่ได้เคยเป็นคนจนนายกไม่เคยรู้จักความลำบากนายกไม่เคยเหงื่อตกเหงื่อแตกนายกไม่เคยหิว นายกไม่เคยร้อน นายกเข้าใจความรู้สึกของชาวบ้านไหมครับ อันนี้เป็นสิ่งที่นายกจะต้องทำการบ้านถ้ายังคิดจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ